สวัสดีครับนี่ก็ใกล้ครบรอบหนึ่งปีการยึดอำนาจในพม่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างในฐานะคนติดตามข่าวนะครับแล้วก็เอาใจช่วยประชาชนพม่าการติดตามข่าวพม่าแอดมินเข้าไปทำความเข้าใจพื้นฐานที่มาที่ไปของเรื่องราวของพม่าแล้วก็ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ในประเทศไทยทำให้คนไทยมีอารมณ์ร่วมกับประชาชนพม่านี่เป็นพิเศษในขณะเดียวกันประชาชนพม่าก็ใช้สัญลักษณ์บางอย่างหรือว่าแนวทางบางอย่างเนี่ยเหมือนกับประชาชนไทยในการเรียกร้องทำให้รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันต่อสู้เหมือนกันแต่ว่าบริบททางการเมืองระหว่างสองประเทศนี้ต่างกันมากแม้ว่าประเทศไทยจะมีการกระทบกระทั่งแต่ก็อยู่ในกรอบที่พอควบคุมสถานการณ์ได้ประชาชนพม่าก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันแต่ว่าผลที่ออกมามันต่างกันนะครับประชาชนพม่าคิดว่าจะเหมือนกับไทยแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่าที่นั่นคือพม่านะครับ มีการปราบปรามประชาชนมีผู้สูญเสียนี่มากมายนะครับแน่นอนว่าสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนความต่างระหว่างไทยกับพม่าคือไทยเนี่ยไม่มีการส่งเสริมให้ฝ่ายต่อต้านใช้อาวุธตอบโต้กับรัฐบาลนะครับก็สู้ไปตามกฎหมายเรียกร้องกันไปสร้างความเข้าใจกันไปนี่คือสิ่งที่แอดมินมองว่าคือความต่างส่วนฝ่ายต่อต้านในพม่านี่ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าในพม่ามีหลายฝ่ายควบคุมไม่ได้และบางกลุ่มเนี่ยเริ่มใช้อาวุธซึ่งระบบวิธีการคิดนี่ต่างกันแรงเจอแรงเพราะว่าที่นั่นคือพม่านะครับ พรรค เอ็น แอล ดี ตอนแรกนี่วางแผนอารยะขัดขืนหรือว่า ซี ดี เอ็ม นะครับซึ่งแนวทางนี้เนี่ยเป็นการยื้อและต้องอาศัยการเมืองภายนอกที่เข้ามาช่วยแต่ว่าฝ่ายต่อต้านบางส่วนทนไม่ไหวแตกแถวไปแล้วพรรค เอ็น แอล ดี ซึ่งตั้งรัฐบาล เอ็น ยู จี ก็เลยตามเลยแหละครับสนับสนุนการใช้กำลังเอาตรงๆมันก็ผิดแผนไปแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันสร้างความยากให้กับตัวเองนะครับในการขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศซึ่งมันก็มีกระบวนการของมันอยู่ ต่อมาพรรค เอ็น แอล ดี กับประชาชนนี่เรียกร้อง อาร์ ทู พี ก็คือให้ ยู เอ็น เนี่ยส่งกำลังทหารเข้ามาในพม่าอันนี้หลายคนก็นำเสนอข่าวนะครับว่า ยู เอ็น เนี่ยมาอยู่ที่สิงคโปร์แล้วซึ่งแอดมินก็วิเคราะห์ว่าเป็นไปไม่ได้มันง่ายเกินไปเพราะว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการนี้เยอะแยะที่จะทำแบบนั้นได้ว่ากันด้วยเหตุและผลนะครับต่อมา เอ็น ยู จี เรียกร้องกลุ่มชาติพันธุ์ให้ลุกขึ้นมาสู้พร้อมกับยกเลิกการขึ้นบัญชีผู้ก่อการร้ายให้ซึ่งความจริง เอ็น ยู จี ไม่มีอำนาจแล้วละครับและความจริงกลุ่มชาติพันธุ์ก็ไม่ได้สนใจว่าใครเนี่ยจะขึ้นบัญชีให้เป็นอะไรเพราะว่ามีแนวทางการต่อสู้เรียกร้องของตัวเองนี่อยู่แล้วกลุ่มชาติพันธุ์ไม่เข้าร่วมนะครับ ต่อมา เอ็น ยู จี สนับสนุนกลุ่ม พี ดี เอฟ พยายามหาอาวุธแล้วก็ตั้งกองกำลัง ในขณะเดียวกัน เอ็น ยู จี ก็มีการระดมทุนนะครับ เรียกเก็บภาษีจากภาคธุรกิจแล้วก็พยายามออกลอตเตอรี่ก็เพื่อเป็นทุน แน่นอนว่าในสภาพแบบนี้จะมาเก็บภาษีขายหวยมันทำไม่ได้ วิธีคิดของ เอ็น ยู จี แทบไม่มีทรงลักลั่นตลอดนะครับ ทำให้แนวร่วมประชาชนนี้ต่อสู้ลำบาก ความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็น้อยลงไป แต่ก็ยังดีที่ ยู เอ็น เนี่ยยังรับรองทูตประจำ ยู เอ็น ของพม่าที่พรรค เอ็น แอล ดี นี้ตั้งไว้ ไม่รับทูตที่รัฐบาลทหารพม่านี้ตั้งไป ก็เพื่อเป็นการแสดงออกนะครับ ถึงการไม่ยอมรับรัฐบาลทหารพม่าเท่านั้น แต่ว่าแนวทางของ ยู เอ็น ก็ยังคงเดิม ก็คือคว่ำบาตรกดดันให้เข้าสู่การเจรจานะครับ การต่อสู้ในพม่าเกิดขึ้นจากกลุ่มชาติพันธุ์นี้มากกว่านะครับ และการต่อสู้คือการชิงพื้นที่คืน แล้วก็ต่อรองทางการเมือง ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อพรรค เอ็น แอล ดี หรือว่ารัฐบาล เอ็น ยู จี นะครับ ส่วน พี ดี เอฟ หลายๆกลุ่มก็ยังสู้ ยังอยู่บ้าง สลายไปบ้างแล้วแต่พื้นที่ พี ดี เอฟ ของรัฐชินกับรัฐกยานี่ต่อสู้หนักสุด รัฐชินนี่เงียบไปแล้วมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เหลือแต่ พี ดี เอฟ ของรัฐกยาที่สู้อยู่ และ พี ดี เอฟ ของรัฐกยามีกองกำลังหนุนไม่ใช่ เอ็น ยู จี นะครับ ส่วน พี ดี เอฟ ในเมืองก็เริ่มปรับแนวทางการต่อสู้ ความถี่ในการโจมตีนี่น้อยลงไป อาจจะมาจากการสนับสนุนไม่มากนัก แล้วก็แนวร่วมนี้น้อยลง อาจกำลังหาแนวร่วมนี้เพิ่มอยู่นะครับ ช่วงหลังมา เอ็น ยู จี เริ่มรณรงค์ให้มีการประท้วงเงียบ แล้วก็พยายามสื่อสารการทำร้ายประชาชนของฐานพม่าต่อชาวโลกนี้มากขึ้น ก็เพื่อกลับมาใช้แนวทางกดดันจากภายนอกนะครับ ส่วนการต่อสู้ระหว่างพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ มันก็มีพื้นที่เฉพาะ มีการสูญเสียทุกวันทั้งสองฝ่าย ปะทะบ้างหยุดบ้างนะครับ ซึ่งการปะทะแบบนี้มีเป็นประจำตลอดก่อนการยึดอำนาจก็มี แต่ว่ามันหนักขึ้นหลังจากที่ยึดอำนาจนะครับ เราจึงได้ยินข่าวว่าทหารพม่านี่ตายทุกวัน ทหารพม่ายิงปืนใหญ่ไปทุกทิศทุกทาง สู้กลุ่มชาติพันธุ์นี้ไม่ได้ มาทุกวันเกือบตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ สรุปกลุ่มชาติพันธุ์ที่ปะทะกับพม่านะครับหนึ่งก็คือรัฐคะฉิ่นโดย เค ไอ เอ หรือว่ากองทัพเอกราชคะฉิ่นนะครับต้องการยึดฐานคืนจากพม่าแล้วก็ต่อรองผลประโยชน์ในรัฐสองก็คือ เค ไอ เอ นี่แหละครับกับโกกั้งแล้วก็ปะหล่องหรือว่า ที เอ็น แอล เอ รวมด้วยอารักันอาร์มี่หรือว่า เอ เอ นะครับรวมตัวการปะทะกับพม่าก็เพื่อขอเขตปกครองพิเศษเพิ่มบริเวณชายแดนรัฐคะฉิ่นกับรัฐฉานนะครับและให้พม่านี้ถอนกำลังออกไปไม่ให้มาอยู่ใกล้จนเกินไปเพราะว่าตรงนั้นอยู่ใกล้กับเมืองไลซาซึ่งก็เป็นศูนย์ใหญ่ของ เค ไอ เอ แล้วก็อารักันอาร์มี่นะครับถ้าพม่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยพม่าสามารถยิงปืนใหญ่ถล่มได้อยู่ในพิสัยการยิงของปืนใหญ่อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับอารักันอาร์มี่เป็นกำลังของรัฐยะไข่เป็นพุทธแต่ว่าไปมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่รัฐคะฉิ่นนะครับจึงปะทะกับพม่าส่วนในรัฐยะไข่เองไม่มีการประท้วงหรือว่าการปะทะกับพม่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเท่านั้นเองนะครับสามก็คือรัฐฉานอันนี้จัดกันเองรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้นะครับแย่งพื้นที่กันแล้วก็มีปะหล่องหรือว่า ที เอ็น แอล เอ เนี่ยเข้ามาเสริมเพราะว่าปะหล่องก็มีพื้นที่แยกออกมาอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้รัฐฉานก็เงียบไม่มีข่าวแล้วละครับ ไม่รู้ว่าคุยกันถึงไหน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยรัฐฉานใต้หรือว่า RCSS ไม่รบกับพม่านะครับ สี่ก็คือรัฐกะเหรี่ยง อันนี้ต้องการไล่พม่าออกจากพื้นที่ แล้วก็ต้องการบริหารจัดการรัฐเอง มีการยึดฐานพม่าในตอนแรก แล้วก็มีการปะทะมากมายหลายครั้ง เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมากมายนะครับ ส่วนมากเป็นเรื่องภายใน แล้วก็มี พี ดี เอฟ เข้ามาฝึกอาวุธในพื้นที่ ซึ่งการปะทะในรัฐกะเหรี่ยงไม่เกี่ยวกับ nug นี่โดยตรงนะครับ ห้า ก็คือรัฐกยากำลังของรัฐจริงๆไม่ได้มาปะทะกับพม่าแบบตรงๆนะครับ แต่ว่าปะทะในนาม เค เอ็น ดี เอฟ หรือว่า พี ดี เอฟ ของรัฐกยา หก นี่ก็คือกองกำลังเล็กแล้วครับ ไตแดงปะโอลาหู และก็เผ่าต่างๆในรัฐชิน ฮึดฮัดบ้าง แต่ก็เงียบไปแล้วในตอนนี้แหละครับ เจ็ด ก็คือว้าเมืองลา แล้วก็มอน อันนี้ถือว่าไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ นั่นคือเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ตามสถานการณ์จริง แน่นอนว่าเราต้องรออีกหนึ่งปีแล้วครับ เพราะว่ารัฐบาลทหารพม่าขอเวลาสองปีในการจัดการภายใน เมื่อเข้าปีที่สองนี่แหละครับ การกดดันจากภายนอกจะมากขึ้น นั่นเป็นเหตุให้ทหารพม่าเร่งปราบกลุ่ม พี ดี เอฟ เพราะว่าถ้าเข้าปีที่สองยังรุนแรงนะครับ ก็จะสร้างความยากให้กับทหารพม่าเอง เอาจริงตอนนี้ พี ดี เอฟ คือความยากของทหารพม่าเท่านั้นนะครับ ที่พม่าเนี่ยไม่ต้องการให้ขยายตัว ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนมากสงวนท่าทีจะมีปะทะบ้างเฉพาะพื้นที่นะครับ ส่วนคนที่บอกว่าแอดมินเนี่ยแยกแยะปัญหาความรุนแรงในพม่านี้ไม่เป็นนะครับ ก็ให้มองในภาพกว้างๆ มองแบบผู้สังเกตการณ์จากภายนอกกับความเป็นไปที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรายึดตามข่าวของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่รายงานว่าทหารพม่านี้ตายทุกวัน ถล่มพม่ายับมาเป็นปีแล้ว ป่านนี้ยึดเนปิดอได้แล้วนะครับ ทหารพม่านี้ไม่เหลือแล้ว ทุกอย่างมันก็มีรูปแบบของมัน เรารู้เลยว่าทหารพม่านี้เป็นอย่างไรโหดเหี้ยมแค่ไหนนะครับ เราก็ได้แค่ลุ้นให้ทหารพม่านี้พ่ายแพ้ ให้ประชาชนนี้ชนะ ยุติความรุนแรงนี้ลงไป และเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ จอมพลอัครมหาเสนาบดีเตโช ที่จะมาเป็นผู้เจรจานะครับ